ครับกราบนมัสการครับ
ค่ะนมัสการค่ะ
จ้าเจริญพรลงหลาย
ครับครับปู่ก็เอฟ
เออ
ซี ก็ขอกันมาเยอะครับแนวทางของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายครับปู่
โค้งสุดท้ายเนาะบาดนี้เนาะ
ครับครับปู่
ข้างล่างข้างบนเด้อล่ะเด้องวดนี้
โอ้ทั้งล่างทั้งบน
เออพอว่ากินมามามาอยู่ดอก
มาล่างบนเลยใช่ไหมครับปู่
สงสัยละมาแช่งวดนี้
โอ้ครับปู่
เออเพราะว่าเชียงพอเชียงแล้วมันมันนั่นดีอยู่ฝันดีอยู่ผู้ใดก็มาฝันดีบ่ทุกคนอยู่นะ
ครับครับปู่
พอไปจุฬาอยู่ในบ้าน รดน้ำมนต์
ครับ
เลยบ่เดาโทรศัพท์ไปนำมาไว้สงยามหอยยุกหัวกุด
อ๋อครับครับปู่
เออ กลับมาเปิดเบิ่งอ้าว สิมินโทรมาตัวลูกหลานโทรมาตัวเนี่ยอยากได้แนวทาง
ครับครับปู่
อืมติดลุมมุ่งมาดปรารถนาอยู่หรอก
ครับ
เป็นจังไงแต่อย่าลืมให้พระเจ้าตัดตั้งเลขสองตัวนี่เด้อ
ตัวไหนครับปู่
อืม เอาเอาเอาเลขกลางก็เนาะ
ครับอันตัวไหนครับที่ปู่เอาเอาไปเสี่ยงแล้วฝันดีครับปู่
นี่แหละคู่นี่แหละคู่มันมีคู่สองคู่เด้อลาง
ครับ
แต่ โอ้โหแม่น ตาก็บ่เห็นงงละเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟกัน
ครับ
ห้า แปด อีกคู่นึงก็เก้า สี่
ห้าแปดกับเก้าสี่
เออล่าง บาทนี้บนบาทนี้
อ๋อ ครับ
บนเด้อบาทนี้เด้อ
ครับปู่
แปด สี่สามลูก
ตัวไหนนะครับปู่ขออีกรอบหนึ่งครับ
แปด สี่สาม
แปดสี่สาม
เออสุดท้าย
อืมครับ
สุดท้ายบรรจุที่แปดสี่สาม
ครับครับปู่
เออมีจูสองสองคู่
ครับครับปู่
อืมล่างบน
ครับแล้วแล้วตัวที่ว่าปู่เสี่ยงนี้อันนี้ปู่ได้มาจากไหนครับปู่แนวทางโค้งสุดท้ายเนี่ยครับ
โค้งสุดท้ายนี่พอได้อยู่ต้นย่าง
ต้นยาง
เออต้นย่าง อยู่ติดกับ ทางเมี่ยมนั่นล่ะเมี่ยมเผาศพนั่นล่ะต้นย่างไง
ครับปู่ อ๋อครับ
เออแต่ว่าบ่เห็นอ่า ผีแม่ลูกอ่อน บ่ปรากฏเลยแม่ล่ะ
ครับปู่
บ่เข้าลิมิตฝันเลยบ่ไปจังไหนมาจังไหนครับ บักกุมารนั่นบักก็บ่เห็นมันดอก
อ๋อแม่ลูกอ่อนไม่มาเลยใช่ไหมครับปู่
บ่บ่เห็นแม่ล่ะงวดนี้ คือต้องมีตัวนี้เพราะว่า
อ๋อครับ
มี มีแต่ต้นย่าง
อ๋ออันนี้ปู่ปู่ไปทำยังไงถึงได้เลขมาครับปู่เลขตัวนี้ครับ
ก็เลยนั่งสมาธิน่ะละมันเข้าปางสมาธิ ผีผู้เฒ่าแต่ว่าบ่บ่แม่นผู้ใหม่ เป็นเป็น ให้ว่าเป็นบ่บ่บ่กำหน้ากันนั่นล่ะล่ะ
ครับครับปู่
พอก็เลยไปจุดธูปมือมันสิ่งที่ผ่านมาล่ะ พ่อก็เลยบอกว่าขอแนวทางขอจูขอลาบนี่เถินแม่ปูแม่ยาอยู่นี่เลยพ่อที่หัวจักเลขจักเบอร์บ่เนาะ พ่อก็เลย กลับมามานอนฝันแต่ที่บ้านนี่
อ๋อครับครับปู่
เออต้นย่างพ่อก็มานอนฝันว่า พ่อได้ยีหลีจีวะกันโอ้ยบ่แล้วปวดตายเนี่ยก็ เออเนี่ยปูเนี่ยยาก็เลยว่ากัน ลูกเข้าเกิดไปในเรื่องบ่หูเรียกว่าเกิดเนี่ยว่าแต่มาบอกมาปวดมาขายแน่
ครับปู่
ก็เลยว่าเอาเอาจ้า แต่ที่สาม
อ๋อครับปู่
เออ ผู้เดียว
อ๋อครับ
แต่ที่สามบ่ พ่อก็เลยย้อนถามอีก โอ้ยเลขบนเลขล่างบ่มีที่กัน เอาเรื่องถามยังไงฟังเราเราได้บ่ว่าท่าน
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าเออจักสิแม่นบ่แม่นเด้อฟังหูไว้หูว่าท่าน
ครับ
แปดห้าแปดกับเก้าที่
อืมห้าแปด
เออครับ
ห้าแปดกับเก้าสี่ยายเป็นคนบอกใช่ไหมครับปู่
เออย่ายย่ายเฒ่าย่ายเฒ่า
อืมครับ
ให้ให้เออให้พิจารณาลองเบิ่งเด้อ
ครับครับปู่
แต่เขาสิกลับเขาก็กลับอ่าที่ สามแปดเป็นที่แล้วคำว่ากลับกะ แปดที่สามส่งไปเลย
ครับครับปู่
เออแล้วแต่ถ้าโยมเพิ่นสิกลับดอกเด้อ
ครับครับปู่
เออโยมพ่อโยมแม่เพิ่นสิกลับก็กลับเพิ่นเพิ่นบ่กลับก็ เรียนพ่อพ่อฟังอย่าอย่าอย่าไปทุ่มหลาย
ครับครับปู่
ค่ะ
เออ นี่บอกญาติบอกโยมแม่บอกกาติดมินติดที่เขานำ
ครับ
เออพอขอฝาก เรียนรู้แต่ว่าอย่าให้เรียนหลาย
ครับปู่
โอ้เป็นยังหมุนอยู่ดอกลาหมดเจ๊กๆก็เจ้าก็ ใจดีก็เติงแม่แล้ว
โอ้ถูกกันเยอะเลยใช่ไหมครับปู่งวดก่อน
เออกลางเออกลางวัดก็เจ้าถือหลายตัว
โอ้ครับปู่
ถือถือหลาย บ้านพ่อนเจริญก็ถือแล้วก็ บ้านเอียงละบ้าน โคก กลางออกไปทาง เลยบุญจริตไปออกไปทางปุ่นก็เจ้าก็ถือสายอยู่
โอ้ครับครับปู่ อืมครับ
วัดธาตุวัดธาตุอยู่ใน เดชอุดม
ครับครับ
ค่ะ
โอ้
ปู่ อืมครับ
เออเดชเดชเนาะอำเภอเดชเนี่ย
ค่ะ
ครับครับปู่แล้ว
แล้วห้าสองเก้าล่ะคะปู่ที่ให้มาตั้งแต่ต่องวด
ครับ สองเก้าถ้าถ้าเปิดงวดเอาไว้คนเด้อเพราะว่ามันติดเก้าอยู่
ค่ะ
ครับปู่
อ๋อ
เออมันติดเก้าเพียงแต่ว่ามันขาดสอง
ครับ
เอาไว้สักก้อนห้าสองเก้า
ค่ะ
ครับ
เออนั่นละติดติดไปก็ไหนไปเรียนที่ไปไปไปนวดนั่นอย่าไปเรียนหลาย
ครับครับปู่
ค่ะ ปู่ได้เสี่ยงบ่ค่ะตัวนี้
เออ ว่าบ่ได้เคียงลูก
อ๋อค่ะ
เออได้เคียงแต่ตัวไหม
อ๋อครับครับปู่อันเสียงเสียงตัวใหม่แล้วฝันยังไงบ้างครับปู่
มันมันแบบว่ามันหงายขึ้นหงายลงครึ่งวัดความเจ็ดเจ็ดนั่นล่ะ
อ๋อครับ
เออ มันหงายขึ้นหงายลงหงายพลิก แข้ง โอ้ยออกตัวไหนเนาะมันก็มาออกเจ็ดเจ็ดนั่นเอง
อ๋อครับครับปู่
เออมันปีนขึ้นปีนลงไปพอก็เลยว่า ย่านมันบ่ บ่ให้ว่าบ่มั่นใจนะ
ครับ
งวดก่อน
ครับ
มันก็ลอยมาออกหรือมันที่มาลอยมาออกอีกก็โอ้ยปอบกันแล้ว
อืมครับครับปู่
เนี่ยแต่ว่าแต่ว่าพอกับฝันเจียวว่าได้ท่าสีดำ อยู่ใต้พื้นรถไง
ครับ
รถคัน เจ็ดเจ็ดนั่นล่ะ
งวดไหนพ่อ
โอ้งวดนี่แม่พอฝันว่าได้ท่าสีดำปรากฏว่าล่างๆนี่ล่ะฝันล่างๆว่าได้ท่าพื้นรถ
อ๋อครับโอ้ปู่ฝันเกี่ยวกับรถอีกใช่ไหมครับงวดนี้
เออ เออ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  มันคือมันทะเบียนแล้วมันเก้า เจ็ดเจ็ดสี่นะ
อ๋อเก้าเจ็ดเจ็ดสี่
เออ
อื
จะเรียกผีบอกว่ามันเก่าจะชี้ตัว
ม ครับครับปู่
เขา เออเออนี่เก้าเก้าจี้นี่เขา ที่เก้าจี้นี่ละ
ครับ
ตรงกับทะเบียนรถ
อ๋อมีเก้าสี่ตรงกับทะเบียนรถที่ปู่ฝันเห็น
เออเก้าละกันเจ็ดเจ็ดจีนะ
ครับครับปู่
หรือว่าจีลอยมาออกอีกจ้ะ
อืมหรือว่ามันจะเป็นเจ็ดเจ็ดสี่หรือเปล่าครับปู่งวดนี้
กันนั่นนะนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยปัญหาที่พอที่เคาะอยู่มือมือเก้าเนี่ย
อ๋อครับ
อ่าอย่างนั้นแล้วเราเออพอมานั่งที่เคาะเรียกตัวนี้มันก็ หรือมันจีลอยจะบ่พอกันเลย แล้วเอาเลขได้มาเสียงลงมึงมันหงายหงายเบิดจุโตมันแต่ว่ามัน ตั้งร่วม เออมันหงายขึ้นเบิด
อืม ครับถ้าหงายแล้วมันจะออกไหมครับปู่
แล้วนี่แล้ว เห็นว่างวดก้อนมันออกกันเจ็ดเจ็ดแบบ
ครับปู่
มันหงายขึ้นนะอังเกียกับพริกอังเกียกับหงายเบิด
ครับปู่
เออ
อืมครับถ้างั้น
สงสัยอยู่
ถ้างั้นเจ็ดเจ็ดสี่เอาไว้ด้วยไหมครับปู่
จังว่าอันเรียกแต่ญาติโยมเพิ่นเด้อเพิ่นมาไก่เพิ่นตามกันเพิ่นบ่มากะเรียนตัวที่พ่อบอกนั่นละ
อืมครับครับ
เออเรียนตัวนี้ละ
ครับครับปู่
เออเรียกแต่ศรัทธาเพิ่นเพิ่น พอใจเรียนไก่เพิ่นเรียนแต่บ่พอใจก็
ครับ
ก็บ่ให้เพิ่นเรียน
ครับครับปู่
โอ้ยจิกุ้มบ่เบิน ไอ้ธนาคารพ่อแม่ละอันเอฟเอฟซีน่ะ
อ๋อ
หนองคาย
อ๋อครับ
พ่อหอมปากหอมคออยู่ปูผมจะให้ปูได้ใช้บ่บ่จำเป็นดอกลูกหลา เอาเงินที่ถือนี่เงินเทวดานี่ไปใช้หนี้ใช้สินเพิ่นจ้า
ครับครับปู่
ลูกหลานจะอวนไม่ปูเด้อปูไม่รับปัจจัย ใดๆทั้งสิ้นต้องเข้าใจความหมายข้อนี้นำ
อืมครับ ครับครับปู่
เออบ่เห็นแกได้แกเอาเด้อลูกหลาน
ครับครับปู่
ผมว่ามันพลาดหลายงวดแล้วย้อน ไปรับเงินช่วงเงินหยังนี่ล่ะ
อ๋อครับครับปู่
นี่แหละปัญหามัน
ครับ
ว่าเอายังว่าบ่เอาก็ยัง โอนเข้ามาอยู่บาทนี้บ่บ่บอกแล้วบาทนี่
ครับ รอรอให้ญาติโยมได้เหลือกินเหลือใช้ก่อนใช่ไหมครับปู่
เออพลพอจังเจต เออเต็มใจรับ
ครับ
เบิดหนีเบิดกินแล้วจีว่าท่านเบิดแล้วว่าท่านเออ พอได้ น้ำห้อนน้ำจ้ากากาแฟไป
ครับครับปู่
เออ เล็กๆน้อยๆ
ครับ
อันนี้พอรับ ตามใดสัญญาโยมเพิ่นบ่ได้ใจหนีใจกินมันเบิดคอบ่เอาเด็ดขาดเลย
ครับครับปู่
ห้ามรับปัจจัย
อืมครับ
อืม พอบอกออกอากาศตานี่แหละเต็มๆเลย
ครับครับปู่
ค่ะ
พอได้ยินไปเขตบ้านนั่นนี่ล่ะออกห้องออกนอกแล้ว
ครับครับปู่
อืม
อืมครับถ้างั้นอันตัวตัวที่ปู่เน้นก็คือเป็นตัวที่ผีผู้เฒ่ามาบอกล่าสุดใช่ไหมครับปู่
แปด สี่สาม
แปดสี่สาม
ห้าแปดเก้าสี่นี่
ครับ
นี่ละเก้าตีนี่ละ
ครับครับปู่
เอาเอาลองเบิ้ง
ครับ
อืม
อืมก็คืออันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับปู่
เออเป็นแนวทางโคกสุดท้ายฝากแก่ฝากโยมประนำ
ครับ
เออญาติโยมบ่ได้ตัดสินใจ
ครับครับปู่
อืมพอบ่ได้รับเจ้าโตมาว้ายไปธุระทั้งบ้านทั้งธุระ
อืม ครับ ครับแล้ว
หมอกน้ำมันต์ในโยมมันด
ครับแล้วปู่ปู่ทราบไหมครับว่าอันผี คนแก่ที่มาบอกนี่เพื่อนมาจากไหนครับปู่
ต้นย่าง อาศัยมาอยู่นี่หลายปีแล้วหลายป่าหลายปีแล้ว
อ๋อครับ
แจ้งก็แจ้งก็ย่างออกมาบอก โอกาสอันบัดดีเพิ่นก็เลยย่างออกมาหาปูว่าปูไปขอ
อ๋อ
ต้นย่างใหญ่เลยแม่นบ่ค่ะปู่
โอ้ ทำถังแดงหมดแล้ว
โอ
อืม้ค่ะ
ครับครับปู่
ใหญ่ก็ถังแดงเอาหุ่น
ครับครับ
ตั้มตุ้มไป ตั้มตุ้มขังไก่หมดแล้ว
โอ้ครับครับปู่
เออ
อืม
ลองเบิ้งไอ้ใหญ่เพิ่นเรียนไปเราก็ฟังหูไว้หูเบิ้ง
ครับ ครับครับปู่
ค่ะ
อืม
อืมเพื่อนบอกว่าแปดสี่สามเอาไปอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
นี่ไป แมนแมนแมน บ่มีผู้ใดเป็นอรหันต์จักคนดอกว่า
ครับครับปู่
อืมอันนี้เรียกแต่ศรัทธาเพิ่นเทพเจ้าโลกาเพิ่นอันนี้มันเป็นเรียกเทวดาเพิ่นโปรดภายลงมา
ครับปู่
เฮาก็จังได้
ครับ
แต่อีกอย่างนึงบุญเก่าพออาจสิเบิด
ครับ
เออก็รอบุญใหม่ที่เขา ชั่วที่เกิด
ครับ
ค่ะ
เออ กันตีน้ำน้ำมันแสดงว่าบุญไม่เริ่มเกิด
ครับปู่
เออทุยพิทุยแปดเนี่ยถือว่าสะสมบุญเข้าใกล้จะเบิด
อืมครับครับปู่
อืม ดวงชะตามีหน่อยแล้วดิมันจังบ่ถือ
ครับปู่
อืม
ผมก็
นี่ละ
ครับ
แนวทาง
ครับครับปู่ ก็
ญาติโยมเออล่ะ
ครับครับปู่
พิจารณาบ่งบอกกันนำ
ครับเป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
เออเป็นแนวทางกับผมมีใครถึง อรหันตาคิดจ้าคนแบบพวกเราไอ้ที่เขาถือกัน บ่อยๆครั้งนั่นคือบุญบุญเขาเขาบ่กันให้เบิด
ครับปู่
เออสะสมบุญไปหลายผู้ลางคนก็เลย โชคละโชคลาภก็มาตามคนมาเป็นตัว
ครับ
เออแล้วก็มากินท่านท่านหน่อยท่านหลาย
ครับ
มันอยู่กับเขากินท่านอีกทีนึง
ครับ ครับตัวนี้ก็แปดสี่สามใช่ไหมครับปู่
เออ เออตัวนี้แหละเอาเอาขึ้นต้นเลย
ครับครับปู่
ขึ้นต้น
ครับครับยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับปู่
อืม เอาเอาเอาจบตัวนี้เนาะเนาะ
ครับครับปู่ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
เออ อ่าขอเจริญพรสาธุ
ครับครับปู่ครับ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะครับเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตอนนี้แอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนะครับผมยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับผม ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ